ตอนพระอาทิตย์ตกอาจจะไม่สวยขนาดนี้ก็ได้ ใครไม่เคยมาตอนเช้าก็ ลองมาดูครับ ใครที่เคยมาแล้วอาจจะเคยมาช่วงพระอาทิตย์ตกนะครับ อาจจะได้ คนละ บรรยากาศนะครับ แต่นี้ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ มันจะส่องขึ้นมาเป็นประกายอย่างนี้นะครับ สวย นี่นะครับ เรามาถึงภูหินร่องกล้าประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ก็เริ่มมืดๆนะครับ ตอนนี้ก็กางเต็นท์เรียบร้อยนะครับ ก็ หกโมงกว่าหกโมงสี่สิบแล้วมั้งคนกางเต็นท์เยอะนะครับ ก็มี เพื่อนบ้านนะครับ ก็มาจาก ภูเก็ตนะครับ แล้วก็มาจาก ชัยนาทนะครับ ก็ ที่เขาสุดยอดมากครับ ไปภูกระดึงอยู่ อาทิตย์หนึ่ง นะครับ นี่วันนี้เราเตรียมอาหารมา มีอะไรบ้าง
ไก่ย่างน้ำตก
มีไก่ย่าง มีน้ำตกนะครับ ก็มีข้าวเหนียวข้าวเจ้าด้วย
ขนมจานต้องขนม
นะ มีขนมด้วยนะ
ของหวาน
ว่าเมื่อคืนเราซัดมาม่ากัน ก็ได้เวลาทานข้าวนะครับ เตรียมพักผ่อนเที่ยวพรุ่งนี้กัน นี่ครับน้ำตกนะครับ มีข้าวนะครับ กินดูกินดู อืม เผ็ดทั้งแซ่บครับผม เผ็ดมาก ไก่ครับ ไก่ย่างครับ อิ่มอร่อยครับ นี่ครับก็นักท่องเที่ยวก็มาก่อไฟย่างของได้นะครับ ก็ มีเต็นท์อุทยานให้เช่าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีบ้านพักครับ บ้านพักก็หลายหลังนะครับหนาวไหม อะไรเนี่ย
ไข่ไข่ลวก
กาแฟเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อย
นี่กาแฟเสร็จแล้วครับ อ่านี่นะครับ แล้วก็ เช้าแล้วนะครับที่ ภูหินร่องกล้าเนาะ นี่ครับกาแฟ นี่ครับก็บรรยากาศตอนเช้านะครับ ก่อนที่เราจะไป ชมวิวกัน ชมวิว ทะเลหมอกเนาะไม่รู้จะมีหมอกหรือเปล่าวันนี้ แล้วก็ อ่า อะไรนะ มอหินแตกใช่ไหม ลานหินแตกโอเคลานหินแตกไม่ใช่มอหินแตก <laughs> ก็พูดไปเรื่อยนะครับ <laughs> อ่าวันนี้เราจะมาชมทะเลหมอกครับ แต่ว่าวันนี้ไม่มีหมอกนะครับผม นะครับ มีแต่ควันไฟนะครับด้านล่างนะครับ ควันไฟครับไม่ใช่หมอกครับผม ด้านล่างเนาะ นี่นะครับ ฝั่งโน้นหมอกนิดนึง นะครับ ถ้าทะเลหมอกน่าจะถ้ามีฝนไปปล่อยๆนะครับฝนไปปล่อยๆหมอกน่าจะ เยอะนะครับอันนี้ ช่วงนี้ก็ ลมแรงนะครับก็ ลมแรงนะครับก็ จะไม่มีหมอกนะครับมีแต่ควันไฟอยู่ด้านล่างนี่ของชาวบ้านนะครับเผาถ่านกันหรือเปล่าเนาะ ครับ ธุรกิจมืดเผาถ่าน นะครับ แต่ก็เป็นจุดชมวิวที่สวยนะครับ อันนี้เราก็มาถึงลานหินแตกนะครับเราก็จะเข้าไปชมกันเลย ครับก็ที่ลานหินแตกก็มีที่พักนะครับก็มีบ้านพักให้พักนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับก็ไปจุดชมวิวนะครับห้าร้อยเมตรนะครับ นะครับก็ อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับกล้องอาจจะสั่นๆหน่อยเพราะว่า ขากล้องหักเมื่อคืนนี้ครับผม ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยครับ นี้ ใช้มือ ใช้มือจับโทรศัพท์มือถือถ่ายเอา ต้องขออภัยด้วย เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับนี่ครับเราก็ ใกล้แล้วนะครับใกล้ถึงลานหินแตกแล้วนะครับ นี่เราก็จะไปทางนี้ อ่ะทางนี้ดูเหมือนจะมีสะพานด้วยนี่ ใช่ไหม มีสะพานให้เดินโอเค งั้นก็เดินสบายขึ้นละ ตอนนี้เราก็มาถึงลานหินแตกแล้วนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้ นะครับ ลานหินแตกนะครับอ๋อหินปุ่มเหรอ อ๋อนี่หินปุ่มครับยังไม่ถึงลานหินแตก แหมก็พูดมั่วไปเรื่อย ป้ายไม่ยอมอ่านนี่ก็พูดมั่วไปเรื่อยเนาะ
เดาไหมคะเดา
เดา <laughs> ตรงนี้นะครับก็ลานหินปุ่มนะครับก็สวยนะครับ ก็สวยไปอีกแบบถูกแสงแดดส่องเข้ามาก็ดูดีครับถ้าไม่มีแสงแดดส่องก็อาจจะไม่สวยนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับลานหินแตกนะครับก็แตกค่อนข้างลึกนะครับผม นี่นะครับก็แตกค่อนข้างลึกนะครับมันนั้นก็พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งโน้นเนาะ อันนี้ก็ เป็นป้ายนะครับลานหินแตกนะครับก็ จะแตกเป็นร่องลึกนะครับก็มาดูอีกร่องนึงนะครับ นี่ครับก็เป็น เป็นหินคนละก้อนกันนะครับไม่ใช่ว่ามันแตก ออกมาเลยนะครับก็เป็นหินคนละก้อนที่มันแยกออกนะครับ อันนี้มาดูอีกหนึ่งร่องนะครับ นี่ครับ นี่ก็อีกหนึ่งร่องนะครับร่องหินแตกนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับก็ ไม่ใช่ว่าจะแตก ก้อนใหญ่ๆแตกนะครับเพราะว่ามันเป็นคนละก้อนกันนะครับอันนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบธรรมชาติแบบ แห้งๆหน่อยแห้งๆแล้งๆหน่อยนะครับก็ประมาณนี้ครับ แต่มันก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งครับ ถ้ามีแสงแดดกระทบสักหน่อยก็จะสวยมากนะครับ นะครับจุดนี้ก็เป็นธารใต้ภิภพนะครับธารใต้ภิภพก็คือตรงนี้นะครับก็ ค่อนข้างลึกนะครับ ตกลงไปรับรองขึ้นไม่ได้ครับตายแน่นอนครับผม ก็น่าจะลึกสักยี่สิบ เมตรนะครับยี่สิบห้าเมตรนะครับ นี่ครับลึกมากนะครับ กล้องโทรศัพท์อาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่ามองด้วยตานี่ ขาสั่นเลยนะครับผม ตกลงไปขึ้นไม่ได้ครับ ตายอยู่ใต้นั่นแหละครับ ประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับนี่ มาเรามาใกล้เข้ามาอีกแล้วครับเหลือสองร้อยเมตรครับจุดชมวิว แต่ชมวิวพระอาทิตย์ตกนะครับ แต่ว่าเรามาช่วงเช้านะครับพระอาทิตย์ขึ้น อ่าเรามาถึงจนได้นะครับเรามาถึงจนได้ จุดชมพระอาทิตย์ตกลานหินแตกนะครับ แต่เรามาช่วงเช้าพระอาทิตย์ขึ้นนะครับก็ จะเป็นยังไง นี่นะครับ พื้นด้านล่างนะครับพื้นราบนะครับ เราจะเดินไปทางไหนดีเนี่ยหินปุ่มตรงที่จุดชมวิวนะครับ พระอาทิตย์ตกนะครับก็จะ ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นก็แสงแดดกระทบก็จะสวยแบบนี้นะครับก็ นี่นะครับ ตอนพระอาทิตย์ตกอาจจะไม่สวยขนาดนี้ก็ได้ ใครไม่เคยมาตอนเช้าก็ ลองมาดูครับ ใครที่เคยมาแล้วอาจจะเคยมาช่วงพระอาทิตย์ตกนะครับอาจจะได้ คนละ บรรยากาศนะครับ แต่นี้ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นนะครับมันจะส่องขึ้นมาเป็นประกายอย่างนี้นะครับสวย นี่ครับ แดดอ่อนๆนะครับก็ จะค่อนข้างสวยนะครับ นี่นะครับก็เป็นลานค่อนข้างยาวนะครับก็ นักท่องเที่ยวก็มาหลายๆคนได้นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นหินต่างดาวนะครับต่างดาวตรงไหนวะเนี่ย ทำไมมันเหมือนกันไปหมดเลย หินปุ่มกับหินแตกหินต่างดาวนี่ก็เหมือนกันหมดเลย นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็น่าจะเป็นฝั่งนี้นะครับนี่นี่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปดู หินต่างดาว ทำไมไม่เหมือนกันหมดล่ะก้อนหินน่ะ ดูไม่ออกเลย จินตนาการเหรอ จินตนาการแบบไหนเนาะเนี่ย หินต่างดาว เอ๊ะมันก็เหมือนกันหมดนี่ นี่นะครับหินต่างดาวอ่ะ ก็ดูเอานะครับจินตนาการเอานะเพื่อนๆนะ ผมอาจจะจินตนาการไม่เป็น อาจจะจินตนาการไม่เก่งนะครับมองทางไหนก็ หินก็เหมือนกันหมดเลย อ่ะ อ่ะหรือว่าผมนี่แหละต่างดาวนี่นี่ต่างดาว นี่นะครับเป็นเงาต่างดาวเลยครับนี่ หยิบ หยิบ หยิบนะครับเหมือนไอ้นี้มันปอบแล้ว <laughs> มั่วเลย หยิบนี่ปอบแล้ว ปอบหยิบ เดี๋ยวขึ้นขึ้นบันไดไปดู เอ้ย หินต่างดาวนะครับต่างดาวตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้ก็อันตรายนะครับชัน ชันเฮ้ยตรงนี้นี่มาที่อยู่ในรูปนี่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  นี่หินต่างดาว ใช่ แต่ว่ามันต่างดาวตรงไหนอ่ะ เราก็ดูไม่รู้เรื่องดูไม่ออก นี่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  นี่จุดนี้จุดนี้จุดนี้ จุดนี้ขออนุญาตใช้นิ้วชี้นะครับ หินต่างดาวเอ๊ะมันต่างดาวตรงไหนเราก็งง เนาะ มันก็เหมือนกันหมดนี่ ครับมีให้ชิมก่อนเนาะ มีให้ชิมด้วยแล้วก็ซื้อได้ครับไม่แพงนะครับ
เอ๊ะเรากินสดๆเลยใช่ไหมคะแม่ส้ม
ดำเหมือนกันจ้ะแต่ว่าตัวดำเป็นคุณได้อาทิตย์
ซื้ออะไร บัวหิมะ อืม
ทางยี่สิบ
อืม
อันนี้ล่ะ
มาสับคูห้าสิบ
อันนี้มาสาคู
มันสาคูเหรออือหือ
เขาทำเป็นแป้งค่ะ
อืม
นี่เช็ดเท้าแดง
ไชเท้าแดง อันนี้อยู่อยู่ได้กี่วันครับเนี่ย
บัวหิมะเหรอคะ
ครับ
เก็บไว้ได้เป็นเดือน
อืม
ตัวระดำคือว่าตอนนี้จะหวานกว่าตัวขาวๆแล้วค่ะแต่ว่าพี่จะเอาไปทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็ดำ
ใช่ไหมอ๋อ เนาะอืม ถุงนี้หนึ่งร้อยบาทเนาะ นี่หนึ่งร้อยบาทครับ อันนี้คืออะไรอะ
นี่ถั่วอะไร
ถั่วแขก อืม
ขอความนั้นนะ